สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ chayen Story นะครับก็วันนี้นะครับ unbox กล่องอีกแล้วนะครับวันนี้สินค้าตามเทรนด์แน่นอนเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักร้านนี้แน่นอนนะผมไปสั่งของพิมรี่พายมานะครับ เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ
Zombie Apocalypse.
เมื่อกี้นะครับแกะไปแล้ว คือพูดไปเยอะแล้วแหละ ช่างกล้องไม่กดบันทึก <laughs> นี่พริกทอดแม่อีพิม รส original นะครับ ชิ้นแรกก็มา มันซีแซบอยู่บ่อันนี้ เดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วกันชิ้นที่สองนะครับ นี่จริงๆแกะแล้วแหละทำเป็นอย่างนี้แหละแกะไปแล้ว <laughs> ทุกชิ้นนะครับห่อ bubble มาอย่างดีเลยนะ ผักกรอบแม่อีพิมนะครับ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาชิมกัน ชิ้นที่3นะครับ อันเดิมแต่ห่อใหญ่กว่าเดิม
เอฟผิด
มาแล้วนะครับ แกะครบแล้ว3ชิ้น กล่องไม่มีของแถมมาวะ
สั่งมาแค่นี้สามอย่าง
โบเบ โอเค มานะครับผมจะมาชิมให้ทุกคนดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
ชิมห่อเล็กดีกว่า พริก
เดี๋ยวเป็นของ พริกไม่ใช่ผักกรอบก่อนเพราะถ้าชิมพริกเนี่ยเดี๋ยวมันเผ็ดอาจจะแบบไปกลบรสชาติไง เราต้องชิม
ห้ามกินหมดนะ
ผักกรอบก่อนโอ้โหชิมใครจะกินหมด ในนี้มันก็มีอะไรมั่งเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ประเดิมด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ หยำ อร่อยอ่ะ มัน ก็เกลือมีเกลือแล้วก็เค็มๆอ่ะ อันนี้อะไรเฟรนช์ฟรายอ่ะ
มันฝรั่ง กรอบไหม
อารมณ์เหมือนแจ็คอะ ขนมแจ็คอะแต่ว่ามันจะ แบบแน่นๆกว่ามีเนื้อกว่าไม่ใช่แป้งอะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวอร่อยผมว่า อยากกินแน่ อันนี้อะไรมันม่วงเหรอใช่ไหม
ไม่รู้อะ
อันนี้มันม่วง มันม่วงมันม่วงหรือเห็ด
บางคลิปก็บอกมันม่วงบางคลิปก็บอกบีทรูทบางคลิปก็บอก มะเขือไม่รู้ว่าคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้อะแต่มันผมว่ามันมีกลิ่นเหมือนเห็ดนะ
ไม่ใช่เห็ด
จริงๆ
อร่อยปะ
อันนี้ อะไรวะพุทราดองอะ
พุทรา
ไม่ดองมั้ง อันนี้อร่อย
ฟันจะหลุด
อันนี้แต่แข็งหน่อย ผักกรอบเขาวัดกันที่อะไรรู้ไหม นี่แหละ
กระเจี๊ยบ
ผักกรอบเนี่ยเขาวัดกันที่กระเจี๊ยบ อาเจี๊ยบกระเจี๊ยบอาเจี๊ยบโอ้ยกระเจี๊ยบเอ้ยกระเจี๊ยบเออถูกแล้ว กระเจี๊ยบเนี่ยอร่อยก็คือร้านนั้นอร่อยผมว่า กระเจี๊ยบอร่อยนะผมว่า
ต่อไป
เชี่ยเห็ดผมไม่กินอ่ะ เดี๋ยวผมให้คนหลังกล้องชิมแล้วกันว่าเห็ดเป็นยังไงผมไม่ชอบเห็ดนะ อร่อยไหม
อร่อยสุด
ฮะ
อร่อยสุด
อร่อยสุดจะรู้ได้ไงอร่อยสุดอันนี้เป็น ฟักทอง เนี่ยก็มีประมาณเท่าไหร่นะมี ไอ้ม่วงๆนะ <laughs> ไม่รู้อะไรแล้วก็มี มันฝรั่ง ถั่วฝักยาว เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีฟักทองนะครับ5อย่างในถุงนี้มี5อย่าง อ่ะ
หึ พุทรา
เอ้ยมีพุทราแล้วก็มีกระเจี๊ยบมี7อย่างมี7อย่างขออภัยขออภัย นี่นะครับ ต่อไปนะครับอันสุดท้ายถุงนี้ผมขอไม่แกะแล้วกันเหมือนกันมันเหมือนกัน เป็นพริกทอด
เพราะว่าอร่อยนะ
พริกทอดพริกทอด original สูตรแม่อีพิมนะครับโอ้โหพริกแม่งมาเฮียเต็มเลย
เผ็ดปะ
ข้างใน แม่งติดนิสัย ข้างในเป็นไง
เป็นพริก
ดูไหม เห็นไหม
ก็เป็นพริก
ลองชิมให้ท่านผู้ชมดูแล้วกัน แม่งทำไมซีดๆวะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
เผ็ดปะ
ถ้าคนกินเผ็ดก็จะไม่ค่อยเผ็ดแต่ว่าถ้าคนเป็นคนที่แบบ ไม่กินเผ็ดอะเผ็ดผมบอกเลยเผ็ด
อืม
ไม่ค่อยเผ็ดอะจริง
พริกทอดก็ต้องเผ็ดปะ
ๆมันก็เป็นพริกทอดไง
อืม
เผ็ดอะ
อืม
เผ็ด
อืม อืม แต่ว่าอร่อยนะ
มาม่ามาม่ามาม่ามาเลเซียเผ็ดกว่านี้เยอะเลย
อืมแต่มันอร่อยนะ
เออมันอร่อยมันอร่อยผมบอกเลยอร่อย วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับที่มารีวิวนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจ ช่อง YouTube ชาเย็นสตอรี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ใครที่อยากกินของอร่อยแบบนี้นะครับก็สามารถไป F ได้ในเพจของพี่พิมรี่พายได้เลยนะครับก็สุดท้ายนี้ ช่องชาเย็นสตอรี่ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ